สวัสดีครับผม Nis story นะฮะ วันนี้เนี่ยนะผมจะไปบุกกองถ่ายของญาญ่าตะโล๊ะมีญอแล้วก็ผมก็จะไปแสดงกับญาญ่าตะโล๊ะมีญอด้วยนะคนผมได้ถึงที่ปากปลาที่ที่กองถ่ายของญาญ่าตะโล๊ะมีญอนะทุกคนดูข้างหลังเยอะมากๆนักนักแสดงของเราเยอะมากทุกคนตอนนี้ครับผมผมได้เจอยาย่าตะโล๊ะมีญอเดี๋ยวผมจะไปถามฮะญาญ่าครับ
ย่อ
วันนี้มา
สวัสดีจ้า
มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ไม่ถ่ายมามามาถ่ายทันนะ มาถ่ายทำละครเรื่องโควิด สิบเก้า กับน้อง Fizart แล้วก็อาเบอดิสะเขาดุเงแปะและติ๊กต่อตัวแอะ <laughs> จะjadi bomo gini. Tagi boleh dengan yang ngepek dah tagi.
Hi guys ผม Fizart นะฮะ นี่คือเบื้องหลังฮะทุกคนดู นี่เจ้าเจ้าของช่อง ดูดูนี่คือนักแสดงของเรางานเงอะใหญ่นี่อ่า
Tunggu dah tu ya
เด้อดูดิ ผมดำมากเลยเวลาผมอยู่กับญาญ่าเพราะว่าญาญ่าโคตรขาวเลย <laughs> เด็กนะญาญ่าเหรอเด็กญาญ่าเด็กเด็กชอบดูคลิปอะไรปะญาญ่าคลิปอะไรปะอ๋อฟีฟ่าฟาฟี่ทุกคนดูอ๋อเจ๊
สัญลักษณ์อ่ะคนไหน
ฟีฟ่าฟาฟี่ <laughs> มาลู
เปิดปากฟีฟ่าฟา
ฟีฟ่าฟาฟี่เอ๊ะมาmana ยายานี่จะแสดงนี่ยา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 หายไปไหนmana ยายาเด็กเอ๊ะตัดตัดแย่นี่ดูทุกคนดูฮะนี่คือ เอฟ ซี ทุกคนดูเด็กๆเด็กๆเขาติดตามญาญ่าเยอะไงแต่ว่าญาญ่าหายไปไม่เอ๊ะญาญ่า
No no
มันญาญ่าอ๋อจำไม่ได้จริงจำไม่ได้จริงนึกว่าชาวบ้านเมื่อกี้โอ้จำไม่ได้จริงหาไม่เจอเลยดูฮะทุกคนคนดูเยอะมากเลยผมเคยจริงๆเอ๊ะแล้วนี่แล้วเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรละเปลี่ยนชุดแล้วทุกคนแทบจำไม่ได้เลยดูคุยกับอาเบอยู่อาเบเป็นมันเนอะ
Ya, maju sudah. Maju sudah.
ฉากไหน
Ni ฉากชาวบ้านduk beripung ke apa tu kita pun nak bergaduh jual ikan tu juk dulu bergaduh kecek sekali lagi. Ha, cak tu.
Lah, tu lah.
Weh, duk buat berapa kat orang kota tu ramai tu. Duk tunggu nak beli ikan ke nama tu ramai tu ha.
Betul.
Bawa klik eh, bawa klik ni. Awak percaya ni kau buat. Awak ni tak hmm gila awak ni. ไม่จริงหรอกโควิดไม่มีจริงเนี่ย Lagi. ถ่ายให้นาวินเดินมาก่อนใช่ไหม แล้วพี่นาวินเดินมาได้เลยปั๊บมาอยู่นี่ปุ๊บนาวินมาบอกเอ๊ะ ทางเตอร์ก็คือก่อนจะถึงบ้านเยอะอีกไหม ระหว่างทางอยู่อย่างพวกนี้ก่อนนะก็เลย สไลด์ก็
Ah, kai fok ni pakat duduk saleh dengan Iving. Habis nyakit jaket. Iving baru klik di Mesir ada.
Jadi ada cak baik kecek situ saja dah, tak ada cak supaya baik jalan apa tak ada dah.
ไม่ติด อะไร
Ini satu sini.
ฮะ
Ning ton.
อ่าประมาณนั้นไม่
Hah?
นี่คือประมาณว่า ให้ความรู้ใช่ไหม
Hmm, rasa takut yo he. Tengok yo duk yak Covid orang mati, duk jaket nyakit yo jaket. Sungguh dah berkali hok bomo tu royak tu. Tengok dalam kau le berita ni.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยนะผมได้ถ่ายไปแล้ว ผมได้ถ่ายไปแล้วกับญาญ่าตะโล๊ะมีญอไปแล้วครึ่งทางแล้วก็ไป ประมาณครึ่งคลิปนะ คือตอนนี้เนี่ย กลางงานตอนเที่ยงร้อนมากๆแล้วก็เราก็เนี่ย จะกินไอติม คือร้อนมากๆซึ่งแดดไม่ค่อยจัดนะแต่ว่ามีเมฆบัง ทำให้ร้อนรู้สึกอบอ้าวยังไงไม่รู้ นี่ทุกคน เนี่ย กำลังเตรียมฉากออกไป โอเค
Deh. Ha, culik duduk di mana ni? Hmm, waktu bomo pelang tu dah curi. Culik duduk mana ni? Ha, lupa selipar pula. Kita gaduh cari culik guys. Ikan pun banyak lagi. Duduk ke mana ni? Badik ke mana curi?
Tiga.
Hmm, lagu mana hai budak ni nyawi kertas ni aku aku naik ke atas ni ha. Kita hok tak pandai baca dah.
Kok ni makcik balik tu ni.
Kok mana? Hmm, dia kata dah.
โอเค ทุกคนฮะตอนนี้เราก็ได้ถ่ายหนังไปแล้วครึ่งวันแล้วก็ผมก็มาที่เซเว่นแล้วก็เพื่อมากินน้ำอะไรแล้วก็พักละหมาด นะแล้วก็เราจะไปถ่ายต่อเดี๋ยวผมจะไปละหมาดก่อนนะเดี๋ยวเราไปถ่ายหนังกันต่อไป โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ฮะเราก็ได้ถ่ายไปแล้ว ครึ่งคลิปครึ่งน่าจะน่าจะเยอะแล้ว แล้วก็เราจะเปลี่ยนฉากไปในเมืองต่อ นะ เดี๋ยวเราจะไปที่ด่านตำรวจเพื่อทำฉากที่ ตรวจฉากตรวจ อะไรนะเขาเรียกช่างเหอะเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน
โอเคฮะตอนนี้ผมกำลังจะต้องแสดงเป็นหมอนะฮะผมต้องสกัดอ่ายาย่าเพราะว่ายาย่าเนี่ย จะไปซื้อของแล้วผมก็ต้องสกัดสกัดเพื่อที่จะเช็คสมองนะฮะว่ายาย่ามีสมองไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เช็คเพื่อวัดอุณหภูมินะฮะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะฮะ ประมาณนั้นฮะ
เนี่ยเพื่อนๆเราก็ได้มาถึงในเมืองนราธิวาสแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ฉากที่เราถ่ายที่บ้านกันนะฮะดูดูดู นี่ทุกคน นี่ใน Fizar เนอะ นะทุกคนไปดูกัน
Assalamualaikum. Nak jalan rumah Anawi dah eh.
Waalaikumsalam. Ya, ya, ya. Ni anak ni teruk ni nampak nunggu ya ke womo dah pesak ni.
Ini dia, ini dia ya mula-mula.
Okey.
Ha. Ah,
Anak ni me ni, me teruk ni nampak kena ya ke womo ni.
Selamat itu eh.
Mami tu ke womo deh.
Ya, ya.
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามผู้กำกับของหนังของเราเนี่ย
โอ้โหทุกคนฮะ ผมรู้สึกว่าแบบ เป็นหนังสั้นที่โคตรยากอ่ะ ผมเหนื่อยมากๆเลยทุกคนถ่ายมาทั้งวันแล้วแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะฮะแต่ผมตั้งใจทำมากๆนะฮะแล้วก็หวังว่า ทุกคนจะติดตามนะฮะฝากทุกคนติดตามนะฮะ The โควิด นะฮะเดี๋ยวผมจะปล่อยเร็วๆนี้นะฮะ ผมแบบอ่า เหนื่อยจริงๆฮะ
โอเคขอบคุณครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ถ่ายหนังถ่าย The โควิด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนี้ฮะจะมียูทูบเบอร์ที่มาแสดงร่วมกับเราจะมี เดี๋ยวผมไปจะไปหาเดี๋ยวผมจะไปหาเอง นี่ จะเป็น ยูทูบเบอร์ KUJALANA
กูจากูจาลา
กูจาลานานะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ในเรื่องนี้นะครับก็จะแสดงเป็นหมอนะครับ
ใช่
เป็นหมอเป็นหมอก็ฝากติดตามด้วยนะครับ The โควิด ใช่ไหมชื่อเรื่อง
ใช่
อ่า The โควิด นะครับฝากติดตามด้วย
โอเคขอบคุณครับต่อไปอ่ะเราจะไปถามคนดังของเราเป็น ญาญ่าตะโล๊ะมีญอคนดังหรือว่าคนดำ
ว่าไงคะ
ไม่รู้สึกยังไงบ้างวันนี้รับบทเป็นอะไร
เป็นชาวบ้านเป็นเมาะจิตัวเสือกได้
ก็รู้สึกยังไงวันนี้
ก็รู้สึกแบบ ฮะ sedap lah deh, sedap deh. Boleh sedap dengan dek-dek lama-lama kali deh. Hmm, dak dak dak.
ได้ได้ได้
Tak tu. Dak dak dak.
ทุกคนครับ เนี่ยจะเป็นช่อง PU PER นะ
ฝากติดตามด้วยนะ PU PER
โอเคอยากถามว่ารับบทเป็นอะไรครับวันนี้
เป็นชาวบ้านนะ
ชาวบ้านแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ รู้สึกเหนื่อยหน่อยนะแต่เราก็ทำด้วยใจรักนะ
โอเค โอเคสุดโอเคสุดท้ายนี้ผมก็ฝากให้ทุกคน ดูแลตัวเองกับโควิดนี้กับเชื้อโควิดนี้นะฮะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา โอเคนะทุกคน อย่าลืมติดตามหนังของเราบ๊ายบาย